สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำ Brownie สูตรง่ายๆทำกินเองที่บ้านกันค่ะ สูตรนี้จะเป็น Brownie เนื้อ chewy นะคะ เนื้อจะเบาไม่หนึบไม่ติดฟันค่ะ รับรองได้เลยว่าเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย มาดูในส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อัตราส่วนและวิธีทำคร่าวๆก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นด้วยดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตตัวนี้จะใช้ที่ 50-58% นะคะ ถ้าใครชอบแบบขมๆก็ใช้แบบเข้มๆกว่านี้ก็ได้ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทราย ต่อมาก็เป็นผงโกโก้ค่ะ อันนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ตามมาด้วยเนยสดค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ จะใช้แป้งอเนกประสงค์ยี่ห้อบัวแดงหรือว่ายี่ห้อว่าวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นผงวานิลานะคะ แล้วก็ต่อด้วยผงฟูค่ะ ตอนนี้ก็มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ เริ่มจากเอาเนยเข้าไปละลายในไมโครเวฟค่ะ ด้วยการเวฟประมาณ 3 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็คือเนยจะยังร้อนๆอยู่นะคะ ก็ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ผงโกโก้ลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ หรือว่าใครจะสะดวกเอาเนยกับช็อกโกแลตละลายพร้อมกันได้เลย ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเปิดไมโครเวฟดูบ่อยนิดนึง เพราะว่าช็อกโกแลตมันอาจจะไหม้ได้อะค่ะ ที่บ้านสะดวกแบบนี้ พอละลายเข้ากันดีก็จะมันเงาเหมือนกันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมภาชนะมาตีไข่กับน้ำตาลค่ะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ผสมช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ลงไปค่ะ เมื่อช็อกโกแลตละลายกับไข่เข้ากันดีแล้ว ทีนี้เราก็จะมาร่อนแป้งผงฟู แล้วก็ผงวานิลาใส่ลงไปค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะหญิง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมอบได้เลยค่ะ วันนี้จะอบในถ้วยฟอยล์นะคะ รูปทรงวงรีแบบนี้ค่ะ ทรงน่ารักน่ารัก เบอร์ 6001 นะคะ หาได้ตามร้านแพ็กเกจจิ้ง ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปเลยค่ะ เนื้อ Brownie เขาก็จะหนึบๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็เวลาใส่เสร็จก็เกลี่ยๆเอียงๆนิดนึงค่ะ ใส่ไปเศษ3/4ถ้วยแบบนี้นะคะ ตักเสร็จครบหมดแล้วนะคะ สูตรนี้จะพอดีกับขนาดถาด 9x9 นะคะ ถ้าใครจะไม่ใส่ถ้วยฟอยล์ แต่ถ้าใส่ถ้วยฟอยล์แบบนี้จะได้ขนาด 10 ถ้วยฟอยล์พอดีค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ ใครจะสะดวกใช้เป็นช็อกโกแลตเออร์ชี่ เป็นอัลมอนด์ เป็นลูกเกดอะไรได้หมดเลยนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ อบที่ไฟบนล่าง 150 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านเลยนะคะ ผ่านไป 20 นาทีน้องก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หอมน่ากินมาก ตอนนี้น้องก็สุกพร้อมทานแล้วนะคะ แต่ว่าหน้าขนมจะแตกไปนิดนึง เนื่องจากว่าตอนอบขนมมีสายเข้าค่ะ ไปรับโทรศัพท์ก็เลยทำให้เอาขนมออกจากเตาอบช้าไป 2 นาทีค่ะ กลายเป็นปังปินาศไปเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราทำกินเอง ทีนี้ก็ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นแบบนี้นะคะ กล่องแบบเนี้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ Brownie เป็นขนมที่ทำง่ายแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ขนม Brownie ตัวนี้นะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ถึง 15 วันเลยค่ะ แต่สำหรับที่บ้านแล้วทำหนึ่งครั้งก็อยู่ได้นานสุดก็แค่ 2-3 วันค่ะ หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวจะมาลองแกะเนื้อขนมให้ดูนะคะ กัดไปหนึ่งคำเนี่ยค่ะ เนื้อข้างในจะประมาณนี้ค่ะ หนึบๆเบาๆไม่ติดฟันค่ะ